เป็นไรทำไมหน้าเซ็งๆ
ก็เนี่ย เสื้อมันสีหมองๆคล้ำๆทำไงดีอะ
อ๋อใช้ SA8 สิมันช่วยได้ เพราะมันมีสูตร BioQuest ช่วยมันให้ ประสิทธิภาพในการทำความสะอาดสูงแล้วก็ทำให้ ผ้า สดใสแล้วก็ ให้ความขาว
โอ้จริงสิงั้นผมต้องลองดู
แล้วยังช่วยให้ผ้ามีกลิ่นหอมสดชื่นด้วยนะ
แล้วใช้กับเครื่องซักผ้าได้หรือเปล่า
ได้สิเพราะว่า SA8 เหมาะกับเครื่องซักผ้าแล้วที่สำคัญไม่ไม่มีฟอสเฟตแล้วก็คลอรีนทำให้ไม่ไม่ระคายเคืองต่อผิวหนัง
หมายถึงมือ ไม่แสบร้อนด้วยใช่ไหมเวลาโดนผงซักฟอกอ่ะ
ใช่แน่นอนปลอดภัยชัวร์เพราะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพราะมีสารลดแรงตึงผิวที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพ
ว้าวฟังดูแล้วดีขนาดนี้คงจะแพงแน่ๆเลย
แพงตอนซื้อแต่ถูกตอนใช้เพราะ SA8 เนี่ยเป็นสูตรเข้มข้น จึงประหยัดใช้ได้นาน
โอ้โหดีขนาดนี้งั้นจัดมาเลยหนึ่งกล่อง
แล้วนี่มันมีสองขนาดมันมี หนึ่งกิโลกับสามกิโลใช้แบบยาวๆไปเลยหรือว่า อย่างไหนดี
โอ้งั้นผมขอลองขอลองกล่องเล็กก่อนแล้วกันถ้าใช้ดีเดี๋ยวผมสั่งกล่องใหญ่จะได้ใช้ยาวๆอ้าวคราบฝังแน่นขนาดนี้ผมจะทำยังไงดีล่ะ
โอ โอเคจัดไป อ๋องั้นก็นี่เลย SA8 Prewash Spray ขจัดคราบฝังแน่น บริเวณคอเสื้อขอบแขน เอ่อไขมันหรือหมึกหรือแม้แต่ยาขัดรองเท้าก็สามารถขจัดได้
อ้าวแล้วผมต้องใช้ยังไงล่ะ
อ๋อไม่ยากเลยง่ายนิดเดียวเพียงแต่ แค่ฉีด ลงไปที่ผ้าก่อนการซัก ฉีดห่างจากเนื้อผ้าประมาณสิบห้าเซนทิ้งไว้หนึ่งนาทีแล้วหลังจากนั้น ก็นำไปซักได้เลยแต่ที่สำคัญอย่าปล่อยให้สเปรย์แห้ง
โอเคเดี๋ยวผมสั่งเลย แล้วใช้กับผ้าได้ทุกชนิดเลยใช่ไหมครับ
ใช้กับผ้าขาวและผ้าสีไม่ตกทุกชนิด ช่วยขจัดคราบดินและรอยเปื้อนที่ซักออกยากรวมทั้งน้ำมันและคราบไขมัน และที่สำคัญเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมปราศจากสาร ซี เอฟ ซี ดีขนาดนี้จัดไปเลยไหม
ดีขนาดนี้จัดมาเลยครับ
โอเคครับ